สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราเอาบรรยากาศทะเลบางแสนมาให้ทุกคนได้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทะเลบางแสนตอนนี้นะครับ น้ำมันลดลงมาครับทุกคน น้ำลดลงต่ำมาก ต้องเดินจาก อ่า ตามปกติมันต้องขึ้นไปทางนู้นเนาะ นี่แบบน้ำมันลดลงเยอะเลยครับ น้ำลงต่ำไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวพามาชม น้องทิวกับพี่ปาย เล่นน้ำทะเลกันอยู่ นี่ไงเล่นกันอยู่ตรงนี้
ตาย ตาย ตาย
เป็นไงบ้าง
เย็น รู้สึกมันเหมือนกบเวลาเอาดินอย่างเงี้ยมา
ฮะ
ทำอย่างเงี้ยพอรู้สึกมันเหมือนกบอ่ะ
ฮะ
ว้าวพายุมาแล้วหนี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 แล้ว
พี่ปาย น้ำมันเค็มไหม
ไม่เค็มเค็มมาก ว้ายตัวที่พี่มาตัวที่พี่มา
น้ำมันตื้นนะครับทุกคนคนก็จะเล่นกันเยอะเลย
ดูดิน้ำพุ่งเลยนุ่น
อ่าอันนี้ก็จะมีบานาน่าโบ๊ทนี่ไงเขากำลังนั่งบานาน่าโบ๊ทกัน น้ำไม่ลึกนะครับ
มันไม่ลึกเท่าไหร่นะ
อืมพี่ป้ากับพี่ทิวเต้นอยู่ตรงนี้ น้ำมันลงมาเรื่อยๆเนาะ
ฮะ
น้ำมันขยับลงต่ำเรื่อยๆเนาะ
ก็ต้องไปลึกลึกลึก
อยู่นี่แหละ
ก็ขี่เจ็ตสกีกันด้วยพ่อนู่นน่ะ น้ำพุ่งกระพุ่งเลย ที่มันว่ายน้ำ
พาเด็กมาเล่นน้ำทะเล เดี๋ยวก็จะเปิดเทอมแล้วครับ ก็เลยวันนี้ก็แวะมา ที่แรกว่าจะพากันไปพัทยาแต่มันไกลไปหน่อย
น้ำก็ตาม
ก็เลยมาแวะแค่บางแสนใกล้ๆกรุงเทพ น้ำทะเลเค็มเค็ม แอปเปิลนั่งอยู่นู่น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 นั่งนู่น เดินลงมาไกลพอสมควรเกือบประมาณสองร้อยเมตร
ว่า
คนก็มาเล่นเยอะนะครับเนี่ยแต่ก็ไม่ถือว่า เยอะมากนะครับก็จะมีตลอดชายหาดเลย ก็มีบานาน่าโบ๊ทให้ นั่งเล่นกัน ลมก็เย็นๆนะครับลมเย็นๆอ่าไม่มีแดดนะครับวันนี้ไม่มีแดดเลย ท้องฟ้าครึ้ม เจออะไรนะ เจออะไรนะ ไหนเจอหอยไหม
ยังไม่เจอเลยเจอแต่ดิน
หืม
พี่เรามาว่ายน้ำกันเถอะ ไม่ลึกเลย
น้ำตื้นๆนะครับ
แม่เปิ้ลล่ะ
ก็นั่งอยู่นู่น
แม่เปิ้ลนั่งอยู่นู่น ว่ายน้ำกันเดี๋ยวขึ้นมาละ โอเคขึ้นใหญ่มาก เค็มมาก
ฮะ
เค็ม
เป็นไงรสชาติ
เค็ม
ฮะ
เร็ว อายุขึ้นมาเลย
เป็นไงอ่ะเค็มเหรอ
เค็ม
เค็มไหม
มันกระเด็นใส่ปากแล้วแล้วแล้วมันก็เค็มอ่ะ
แอบกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เอ๊ะมันไปแล้วกินว่ะมันเค็ม กลัวปลากระเบน คนรู้แม่ก็พุนกล่องด้วย เดี๋ยว น้องทิว เอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เฮ้ยเราหนีเราไม่ไหวพายุมาแล้ว
น้ำมันต่ำลงเรื่อยๆเนาะ
เร็ว
อ่าไปเลยไปเลย
นางอะไรอะไรอย่างนี้
ไหนไหนเจอเปล่ามีหอยไหม
ไม่มีเลย มีแต่หอยทรายแล้วอ่ะ
มีมีปลาไหมไหนไปดูดิ
อ๋อใช่เหรอ หาปลากัน
มาดูสิมีไหม
คนหาปลากันหนูเจอปลา
ไหน
อุ้ยนี่หอยหรือเปล่า
ไหน
อ๋อไม่ใช่เป็นน้ำตก น้ำพุ เจอแล้ว
เจออะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
หอยหลอดมัน อย่างเงี้ยมันดูหนูอะ
นี่นี่นี่ตัวอะไรพี่ทิวนี่นี่ที่มันมันปล่อย มันปล่อยน้ำออกมาเนี่ยนี่
ไม่ใช่มันเป็นน้ำพุ
มันคือรูอะไร
มันคือรูน้ำพุ
โอ้ยนกอะไรอ่ะ
นกกระหัง มั้ง
เจออะไรไหมอ่ะ
ไม่เจอเลยเนี่ยหนูขุด ขุดมาทั้งรูเล็กรูใหญ่อะหา
คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ
หาอะไรอะ
โอเคครับเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชม พาเด็กมา
ไม่เอาเลย
เล่นก่อนเปิดเทอม บรรยากาศคนก็เยอะอยู่ฮะบานาน่าโบ๊ทเพียบเลย
มั่วแล้ว